การออกแบบออนโทโลยีผลงานวิจัยครูและบุคลากรทางการศึกษา กรณีศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ความสำคัญของการวิจัย ปัจจุบันการเข้าถึงข้อมูลความรู้ การแลกเปลี่ยนข้อมูลโดยอินเทอร์เน็ต มีบทบาทสำคัญในการสืบค้นข้อมูลความรู้ข่าวสารสารสนเทศ จากแหล่งข้อมูลที่มีอยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มาใช้งานหรือใช้ประโยชน์ร่วมกัน ได้อย่างกว้างขวาง แต่ในขณะเดียวกันแหล่งข้อมูลที่ว่านั้น นับวันได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ มากมายอย่างไม่มีขีดจำกัด จึงเป็นเหตุผลให้มีการกำหนดแนวคิดและทิศทางการพัฒนา รวมไปถึงมาตรฐานสำหรับข้อมูลบนเว็บเชิงความหมาย ที่มีลักษณะการเชื่อมโยงข้อมูล ในรูปแบบฐานความรู้หรือ ontology ที่มีการแบ่งปัน และใช้ข้อมูลร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นำไปสู่การพัฒนาโปรแกรมตัวแทนที่มีความอัจฉริยะมากยิ่งขึ้น ข่าวสารสารสนเทศนั้นมีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาความซ้ำซ้อนหลากหลายของข้อมูล การสืบค้นข้อมูลที่ได้ไม่ตรงกับความหมายหรือความต้องการ เนื่องจากข้อมูลที่มีอยู่อย่างหลากหลาย งานวิจัยนี้จึงมีวัตถุประสงค์ในการออกแบบ ontology เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับผลงานวิจัยครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า เป็นการจัดระเบียบให้กับข้อมูลที่มีความหมาย ให้เชื่อมโยงกัน สามารถทำการสืบค้นข้อมูลได้ตรงกับที่ต้องการอย่างฉลาดและดียิ่งขึ้นอีก ทั้งเพิ่มประสิทธิภาพและความสามารถของการเข้าถึงข้อมูล การค้นหาข้อมูล เป็นไปอย่างง่ายดาย สะดวกและรวดเร็ว และที่สำคัญคือข้อมูลที่ได้ตรงกับความต้องการหรือความหมายอย่างแท้จริงครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อออกแบบ ontology เกี่ยวกับผลงานวิจัยของครูและบุคลากร ทางการศึกษากรณีศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ซึ่งได้สร้างเป็นฐานความรู้ ontology จาก ontology ที่ได้ สามารถใช้ข้อมูลร่วมกัน และเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันได้อย่างอัตโนมัติ จึงเป็นประโยชน์เพื่อการสืบค้นข้อมูลที่ได้ตรงกับความต้องการ และความหมายอย่างแท้จริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการรวบรวมองค์ความรู้อื่น ๆ ให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพต่อไป ขอบเขตของการวิจัย ผลการประเมินวิทยาฐานะ ผลการประเมินเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น งานวิจัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ การสร้างออนโทโลยีหรือฐานความรู้มาประยุกต์ใช้งานนั้น
เขียว
สามารถลดขั้นตอนหรือช่วงเวลาในการค้นหาข้อมูลที่ต้องการ
เวยดีค่ายังไม่โดนเตะเลยเดี๋ยวก่อนเดินโดน
ตามวัตถุประสงค์ของแต่ละบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กากชิบหาย
และแสดงผลได้ชัดเจนถึงความแตกต่างและประโยชน์ของการนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้งานได้
โอ้ยเก่ง
อย่างสะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้น
ความ อืม
เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง รวิกาญจน์ได้นำประโยชน์จากคุณลักษณะความสามารถเชิงเว็บความหมายมาประยุกต์ใช้ในการสืบค้นความเชี่ยวชาญของนักวิจัยในประเทศไทยโดยการสร้างออนโทโลยีเพื่อจำแนกและวิเคราะห์ทักษะความเชี่ยวชาญของนักวิจัย และพัฒนาการสืบค้นเชี่ยวชาญของนักวิจัย ซึ่งผลการประเมินระบบให้ความแม่นยำในการสืบค้นอยู่ในประสิทธิภาพที่ดีมาก อนุวัฒน์และฉัตรกูล ได้นำเทคโนโลยีเว็บเชิงความหมาย มาประยุกต์ใช้ในการค้นหาเว็บไซต์ทั่วไปโดยใช้ภาษาของออนโทโลยีในการอธิบายรูปแบบโครงสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูล และได้ให้รายละเอียดของคำลงไปเพื่อช่วยในการค้นหา โดยเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคำให้เกิดความหมายใกล้เคียง และถูกต้องทำให้ผู้ใช้งานในการค้นหาข้อมูลหาที่สมบูรณ์แบบและตรงตามความต้องการมากยิ่งขึ้น
มันโดนแบน
ซิมและซาวเดอร์ได้พัฒนาระบบสืบค้นผู้เชี่ยวชาญในองค์กรโดยสร้างโมเดลความเชี่ยวชาญ จากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของข้อมูลต่างๆในเอกสารที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรในองค์กร เช่น เอกสารงานวิจัยต่างๆของบุคลากร และข้อมูลการทำงานในองค์กร แล้วพิจารณาความเชี่ยวชาญจากการจับคู่คำสำคัญในหัวเรื่องและเนื้อหาของเอกสารเหล่านั้น และกำหนดค่าคะแนนแสดงความเชี่ยวชาญของแต่ละบุคคล ซองมินได้เสนอวิธีการแยกแยะการจากการความรู้และการจัดการข้อมูลโดยการให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความหมาย เพราะมีการกำหนดวิธีการกึ่งอัตโนมัติของการสร้างข้อมูลดังกล่าว ได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพของ ออนโทโลยี และได้นำเสนอวิธีการใหม่ในการแยกข้อมูลอัตโนมัติที่มีประสิทธิภาพมากกว่าซอฟต์แวร์ธรรมดา การสร้างโดเมนออนโทโลยีหรือฐานความรู้ ซึ่งไม่ได้มีเพียงฐานวิทยาวิศวกรความรู้ แต่ยังนำประยุกต์ใช้ในสาขาอื่นได้อีกมาก โดยใช้แผนภาพในการออกแบบเพื่อแยกแยะและเป็นตัวแทนแนวความคิดของโดเมนการจัดการความรู้ และการจัดการข้อมูลอย่างชัดเจน วิธีวิจัย ผู้วิจัยได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ รวบรวมข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูลผลงานทางการวิชาการ งานวิจัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ได้แก่ ผลงานประเมินวิทยาฐานะ ผลงานประเมินเลื่อนลำดับตำแหน่งที่สูงขึ้น และงานวิจัยซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ภายในองค์กร สาม การออกแบบโครงสร้างออนโทโลยี จากการเก็บรวบรวมข้อมูลผลงานทางวิชาการ งานวิจัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังกล่าว
แต้มก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
จึงทำการออกแบบโครงสร้างออนโทโลยีดังภาพที่หนึ่ง ซึ่งสามารถอธิบายความสัมพันธ์ได้ในหัวข้อที่ต่อไปนี้
อ่ะ
วิเคราะห์ข้อมูลของออนโทโลยี หลังจากที่ได้ออกแบบโครงสร้างออนโทโลยีแล้ว ได้กำหนดออนโทโลยีหลักดังนี้ หนึ่ง ออนโทโลยีผลงานวิจัย ได้มีการวิเคราะห์และจัดเก็บเป็นรูปแบบของคลาส สอง ออนโทโลยีผู้วิจัย ได้มีการออกแบบวิเคราะห์และจัดเก็บข้อมูลเป็นรูปแบบของคลาส สาม ออนโทโลยีหมวดหมู่ ได้มีการวิเคราะห์และจัดเก็บเป็นรูปแบบของคลาส จากออนโทโลยีหลักที่ได้จึงกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างคลาสโดยรายละเอียดของ Object Property ในแต่ละ ontology เป็นการบอกคุณสมบัติถึงการเข้าถึงข้อมูลระหว่างคลาสได้ โดยผ่านคุณสมบัติความสัมพันธ์เชิงความหมาย จัดกลุ่มข้อมูลด้วยภาษาเชิงความหมาย เมื่อกำหนดรูปแบบของคลาส ความสัมพันธ์ และคุณสมบัติของคลาส จากนั้นจะจัดกลุ่มของข้อมูล โดยกำหนดคลาสย่อยที่มีรายละเอียดตามคลาสหลัก ซึ่งมีความสัมพันธ์กันเช่น คลาส Position มีคลาสย่อยคือ คลาส ซี อี โอ คลาส Personnel คลาส Teacher ดังรูปภาพครับ ผลการวิจัย เมื่อทำการจัดกลุ่มของข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จึงได้ ontology ในรูปแบบเชิงภาษาเชิงความหมายดังนี้ครับ ผลการวิจัยจากภาพทั้งสาม คลาส Researcher ที่มีข้อมูลเป็น Data Type Property ที่แสดงถึงตัวอย่างข้อมูล Instance หรือ Individual คือ Name Last Name Email ส่วน Property ที่อธิบายความสัมพันธ์ของข้อมูลประกอบด้วย Has Topic ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลกับ Class Topic ที่มี Data Type Property เป็น Descript Topic ชนิดข้อมูลเป็น String คือชื่อผลงานตามตารางที่ ห้า ซึ่งระบุรายละเอียดของ Data Type Property และแต่ละตัวที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนั่นเอง
สรุปและข้อเสนอแนะ งานวิจัยนี้ได้สร้างออนโทโลยีโดยการออกแบบโมเดลเพื่อแทนความรู้ เกี่ยวกับผลงานวิจัยของครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งได้เป็นฐานความรู้ภายในองค์กร เพื่อนำไปประยุกต์ใช้พัฒนาบนเว็บเชิงความหมาย และยังสามารถนำรูปแบบและขั้นตอน และวิธีการในส่วนของการสร้างและออกแบบออนโทโลยี ไปพัฒนาหรือต่อยอดเป็นฐานความรู้ด้านอื่น ๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการสืบค้นข้อมูล และได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพอย่างมีความหมาย การออกแบบออนโทโลยี จึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้าง ออนโทโลยีสำหรับขอบเขตความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ต้องกำหนดความสัมพันธ์ และแนวคิดและคุณสมบัติ เพื่อให้ได้ความหมายตรงกับความต้องการอย่างถูกต้อง ตามโครงการ ตามโครงสร้างและการออกแบบออนโทโลยี และอยู่บนพื้นฐานแนวคิดที่เข้าใจตรงกัน สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับองค์ความรู้ด้านอื่น ๆ เพื่อใช้งานอย่างหลากหลายต่อไปในอนาคต